สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับวันนี้ ผม ครับมีโอกาสได้มาร่วมประชุมอบรมสัมมนา สื่อมวลชนสัมพันธ์ และผู้นำชุมชนนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปกราบแม่ย่าโมและก็ขอพรขอโชคขอลาภและก็ไปดู ขอเลขแม่ย่าด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะไปครับคือคันนี้นะฮะคุณผู้ชมนะครับไป แม่ย่านะครับนี่ก็คือเราจะไปกราบแม่ย่าโมด้วยกันนะครับไปขอพรขอโชคขอลาภแม่ย่าโมนะครับคุณผู้ชมครับ ก็มาทุก จังหวัดเลยนะครับจังหวัดละหนึ่งคนนะครับมา หลายๆจังหวัดในในภาคอีสานนะครับ จังหวัดละหนึ่งคนสองคนนะครับ สื่อมวลชนนะครับ และก็ผู้นำชุมชนนะครับก็มาหลายที่ครับผมสวัสดีครับนะครับ นะครับไม่ขอโชคขอลาภกันนะครับวันนี้นะครับก็ จะไป ขอพรขอโชคขอลาภด้วยกันนะครับวันนี้ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะตามให้นะครับ กราบแม่ย่าเนาะ
ใช่คนหนองคายจะมากราบแม่ย่าค่ะ
ครับขอพรขอโชคขอลาภขอหวยด้วย
ขอขอขอให้ได้
แม่ย่าก็จะสาม สามตัว
สามี
สวัสดีครับทีมข่าวภาคอีสานครับ
ทีมงานเราเข้มแข็งจังเลยมีทีมงานไลฟ์สด
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
ช่องแปดช่องแปด
วันนี้เราไปขอพรขอโชคขอลาภแม่ย่า
ช่องไหนจ๊ะ แต่ถ้าเป็นแถวบนเขาจะบอกว่า
ไม่เยอะครับวันนี้
เป็นเลขใบเดียวมันจะแปดสิบ ถ้าสองใบเขาก็ขาย
ได้เลขอะไรครับพี่
ขายใบละร้อย
ได้เลขอะไรจะซื้อ่
อาผมจะซื้อเลข เลขห้องผม
เลขห้อง
เลขอะไรนะคะ
ถามเลยจ้ะ
สามสามหนึ่งหนึ่งคุณนายจ๋าหาหาดูให้เนี่ย
หมดหนึ่งหนึ่งหมดแล้วค่ะ
ลองเบิ่งนะครับ
หมดหมดแล้วเหรอ
ค่ะ
ที่นี่ที่นี่ไม่เห็นไหมที่นี่มี
สามหนึ่งไหมคะ
ที่นี่ได้ไหมเมื่อกี้นี้
มีสี่ห้าบ่
ที่ได้ สี่ห้า
เออสี่ห้ามีไหม
สี่ห้ามีชุดห้าใบแบ่งได้สองใบสามใบ
ครับก็สองใบ
นี่ใบละร้อยนะคะ
ฮะ
อันนี้ใบละร้อยนะคะมันเป็นชุดห้าใบ
อันใดแปดสิบบาทกัน
แปดสิบบาท
ไม่ไม่ไม่แปดแปดบาทต้นต้นนู้นต้น
แปดสิบบาทเหลือแค่นี้ค่ะ
อ๋อมันมันต้องได้หาตัวบ่
เออแมน
ค่ะมันเหลือแค่นี้แหละค่ะแปดสิบบาท
มันไม่ได้เป็นชุดตัวนี้มันได้
แบ่งเป็นใบ
มีสองหนึ่งหนึ่งได้
ทางแม่ย่าโมได้เลขอะไรจ๊ะ
สิบสองล้านนะนี่จะ
ค่ะ
แม่แม่ย่าโมได้เลขอะไรฮะที่นี่ที่เขาหากัน
ใบละร้อยนะ
มันมีอะไรเลขนะคะ
เลขเด็ดเลขอะไรฮะ
เก้าหนึ่ง
ผมผมเอาไปมันสองหนึ่ง
เมียเนาะ
เอามาสักสองเลขเลขอะไรฮะ
เอาเบิด
แม่ย่าแม่ย่า
สองใบเหมือน
ที่ก็ได้มาเขาเขาส่งมีไหม
โอ้ยสองคนอาจารย์สองหนึ่งหนึ่ง
ก็ถูกเลขเดียวกันก็
เจ๊
อะ
มีเลขอะไรนะที่
เนี่ยเลขเลขเยโมพี่ไปดูประตูไปอ่ะแน่เนี่ยไปเนี่ยเนี่ยเขาเขียนเป็นประวัติ
ดังๆ
เอาเลข
เนี่ยค่ะ
เอาเลขหลวงปู่แบนเนี่ย
แม่นบอก
อายุเก้าสิบเอ็ดปี
ตรงประตูเลยเหรอ
ค่ะดูประวัติเลยค่ะ
แปดสิบเอ็ดบอกแปดหนึ่งบอก
แปดหนึ่งเนี่ยเหลืออยู่ใบเดียวผมเรียกชุดแบ่งมาเหลือใบเดียวเอาไหมพี่
อ่า แปดหนึ่งคือเลขเลขมาจากไงนะ
จ้ะ จะอายุยาโมท่านเสียอายุแปดสิบเอ็ดปี
อ๋อย่าโมอายุแปดสิบเอ็ด
และเลขเก้านี่เลขกษัตริย์
สาม ครับผม ครับเดี๋ยวไปส่องดูข้างบนว่า ความศักดิ์สิทธิ์ สาธุจุดธูปขอโชคขอลาภขอพร รู้รักสามัคคี ท้าวสุรนารี โอ้สัญลักษณ์ไก่ สัญลักษณ์หลวงปู่สวงครับ ครับ ที่นี่ เห็นสัญลักษณ์ไก่ น่าจะสัญลักษณ์มาจากหลวงปู่สวงด้วยนะฮะ ที่มีรูปไก่เยอะแยะเลย
นี่นี่นี่ ยังไงไปทีนี้แหละ
มาทั้งหมดมารวมหมู่เป็นว่า นี่ครับ ค่ายสุรนารีครับคุณผู้ชมแต่ว่า ดูครับมีไก่เต็มแล้วนะครับ แสดงว่าที่นี่มีโชคมีลาภบ่อยนะฮะ อาจจะมีโชคมีลาภถูกเลขถูกหวยบ่อยนะครับซื้อไก่ซื้อ อะไรมา เยอะเลยครับ
สุดยอด
ดูไก่เต็มเลยเนาะ สัญลักษณ์น่าจะมาจากหลวงปู่สวงนะฮะ อาจจะมีคนถูกเลขถูกหวยเยอะ
รัสเซียครับที่เราเลี้ยงไว้นะครับนะหลังจากเราที่นะปลูกข้าว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูที
ไรเบอรี่แล้วทีนี้ นาเรามันเหลือนะครับ
่
นะ
ศูนย์สาธิต
นาเรามันเหลือนะครับ
ททบ
ทีนี้เราก็สูบน้ำมาใส่ให้ปลากิน
ภาคสองนะครับ
สั่งข้าวแล้วก็
มาดูการ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ถ้าปลาเนี่ยถ้าอันนี้มันจะเป็นบ่อลึกครับ อันนี้มันจะเป็นบ่อตื้น มันจะมีลึกกับตื้นครับ เวลาเขามากินอะไรเขาจะได้โตเร็วครับ ถ้ามันลึกมากก็ไม่ค่อยโตเนี่ย เนี่ยอย่างปลาอยู่ในเนี่ยโตเร็วมากครับปลาครับ
เดือนกว่าๆครับ
อันนี้ประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆครับใช่
อันนี้ปลาอะไรครับพี่ เรียกปลา
อ่าปลาดุกครับ
ปลาดุกเนาะอ๋อ
ครับผมปลาดุกรัสเซีย
อันนี้ประมาณสองพันตัวครับลงไป
ปลาดุกรัสเซีย
ใช่ครับ
น่าอ๋อเวลาโตโตขนาดไหนปลาดุกรัสเซีย
ครับ
โอ้ใหญ่ครับใหญ่มากอย่างเท่าข้อมือ
ใหญ่
อันนี้เป็นไก่
เท่าข้อมือใหญ่กว่า
เท่า
ตะกร้า
ข้อมือผม
ข้อมืออีกอืม
ครับไก่ไข่ครับ ไก่ไข่
นี่เลี้ยงได้กี่วันนะครับเนี่ย
ไก่ไข่ที่นี่
กี่เดือน
ได้ประมาณหนึ่งเดือนครับ
แปลกนะครับ ปกตินี่
หนึ่งเดือน
ส่วนมากเราจะจะเน้นให้เขาผมจะปล่อยให้น้ำแห้ง
ไก่เนี่ย มันจะออกไข่เวลาเดียวใช่ไหมครับ
พอน้ำแห้งอ่ะ
ใช่ไหมครับ
ไส้เดือนอ่ะก็จะเป็นขุยเป็นขุยเป็นขุยแล้วผมก็จะสูบน้ำใส่
ไก่เนี่ย เราเราจะเก็บไข่เวลาเดียว อันนี้เก็บเช้าครั้งหนึ่งแล้วก็เก็บเย็นอีก
ผมก็จะปล่อยน้ำมาใส่ปล่อยน้ำจากแท้งเนี่ยครับ แล้วปล่อย
อ๋อ
ครั้งหนึ่ง
ร่องมา ปล่อยร่องมาใส่แต่มัน
เขาจะอารมณ์ดีมากครับ ให้น้ำให้อาหาร
เขาก็จะหากินเองแต่อาหารเนี่ยจะไม่ไม่เน้นให้ให้เยอะ
ได้ครับนี่เห็นไหมครับนี่ออกแล้วเนี่ยยังยังไม่ถึง
ให้แบบว่า บางครั้งนะครับ
ยังไม่ถึงบ่ายนะครับนี่ออกแล้วเช้าเก็บไปรอบหนึ่งแล้วครับนี่
โอ้ครับ คุณผู้ชมนะตามผู้ชมนะครับปลาดุกรัสเซียนะฮะตัวเล็กๆนะฮะ
นะครับ อ่า จะออกตลอด เพราะเขาอยู่ในธรรมชาตินะครับดินมันไม่ร้อน ไก่เราไม่ต้องไปสร้างโรงเรือนให้มันยุ่งยากนะครับ
ครับ เดี๋ยวตามไปดูว่ามีอะไรดีๆเยอะแยะเลยครับที่นี่คุณผู้ชมครับ
ครับ ได้ครับมันมันไม่จิกครับ มันคุ้นคนครับนะครับ มันคุ้นครับ ก็ไข่ครับ ไม่พี่ลองลองจับดูไม่จิกเอาจริง
นกนกอะไรครับเนี่ย
ๆ ครับ
นก
ไก่ไข่ครับ
ไม่ต้องกลัวครับ
ไก่ไข่บ่
ไก่ไข่ครับ
เราไม่ต้องสร้างโรงเรือนครับ เอาแบบนี้ก็ได้ถ้าเรามีพื้นที่จำกัดแล้วก็สามารถ
นี่พันธุ์โรดไอแลนด์
อืม
ใช้ได้ครับ
พันธุ์นี้
พันธุ์อะไรนะ
ตรงนี้
โรดไอแลนด์
รถไอแลนด์
ครับ
นะ เนี่ยไผ่ไผ่มีประโยชน์มากนะครับ
ไก่ตะกร้า
เพราะว่าให้ร่มเงากินอ่าใช้ลำกินหน่อ แถมให้ออกซิเจนที่ดีอีกด้วยครับ ป่าป่าไผ่เนี่ยจะเย็นสังเกตนะครับ
อืม
จะเย็นกว่าต้นไม้อื่น ครับ
อ้าวถ่ายรูปหน่อยสิถ่ายรูปหน่อย
จ้าถ่ายรูปหน่อยบอกหวยหน่อย <laughs> เลขตัวไหนเนี่ย
ออกเยอะครับหน้าฝนเนี่ยออกเก็บขายตลอดครับด้านหน้าครับ ออกทั้งปีนะครับ
อืม
ถ้ายิ่งมีน้ำใส่กอเนี่ยโอ้โหอย่าง
ต้องเลี้ยงแบบนี้ป่ะครับเนี่ย ไก่เนาะ
อารมณ์ดีเด้นี่คันเป็นจังซี่เนาะไก่นี่เนาะ
น่าจะ ก็น่าจะหาอะไรง่ายๆมาทำเช่นอย่างเงี้ยครับ
ครับมีกุ้งตะกร้าครับเราจำลอง
ทดลองใช้
ก็กุ้งน้ำจืดนะครับเป็นการ
ตะกร้าเลยอะไรเงี้ย
อื
น้ำจืดครับเรา
ม
เขาคงคงคิดของเขาดูให้มันง่ายๆ
เลี้ยงน้ำจืดใช่ เอามาใส่ตะกร้านี้เลี้ยง
ดูง่ายๆแล้วข้างล่างก็จะเป็นปุ๋ยด้วยเนาะครับที่
ถ้าเรา
ก็ให้ก็ให้เสรีเขา
ถ้าเรามีบ่อมีพื้นที่น้อยเราก็เลี้ยงแบบนี้ได้ครับ
ครับแต่ถ้าพูดถึงคนเขาทรมานมากนะ
ใช่ อันนั้นโดนอ่าอันนั้นโดนจับไปแล้วครับ
เนาะ
เป็นอาหารเรา
จะมีตะตะกร้าที่สามที่สี่ครับมีมีแต่ตะกร้าเดียวตรงนี้
ตะกร้าเขาเลี้ยง
มีนะครับ อยู่ในนี้ ครับเราล็อกไว้ครับ ป้องกันคนดึงไปครับใช่ครับ
โอ้โหมีไก่ทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ย
ครับบรรยากาศมันก็จะไม่ร้อนมากนะครับ
มีการเลี้ยงไก่โอ้โห
ครับ
ไก่ไข่
ไก่ไข่ครับ จะออกเช้ารอบหนึ่งแล้วก็เย็นรอบหนึ่งครับ
อ๋อ
ออกสองรอบไข่ใช่ครับ
สองสองรอบเลยป่ะครับอืม
ร้อยลงทุนร้อยหนึ่งมาคอก
อ่าตะกร้าสามสิบห้าบาทครับ
สามสิบห้าบาท
ครับ
สองอันก็เจ็ดสิบ
ใช่ อันนี้อันละยี่สิบกว่าบาท ครับ
อาหารต้องใส่อะไรครับหัวอาหารหรือยังไงครับเนี่ย
อันนี้เจ็ดสิบอันนี้เจ็ดสิบสามอันร้อย
อาหารครับอาหารทั่วไปนะครับของไก่ไข่นะครับ แล้วก็มีน้ำให้เขากินนะครับส่วนมากน้ำเนี่ยเราก็จะผสมจุลินทรีย์เอ็มเข้าไปด้วย
ตลอด
นะครับ พอเวลาอ่าไก่อ่ามูลไก่เนี่ยจะไม่ได้เหม็นครับ
อ๋อ
ถ้าเรามาอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเหม็นมากถ้าเราไม่ใส่จุลินทรีย์ครับ
โอ้ต้องจุลซีช่วย
แล้วไอ้คนพูดอ่ะ
ใช่ช่วยด้วยครับ
คนพูดกินเอียมไหม
ไม่ไม่กินครับ
เออละฮะ
แต่ใช้แต่ใช้นะครับ
ถึงว่า เหรอ
ครับ แต่ใช้ ไม่ได้กินครับ
เดี๋ยวเสียต้องเอาไปทดลองนะ
<laughs> กินได้ครับกินได้
ครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือหน่อไม้น้ำนะครับ
อ๋อกวางเลี้ยงไว้ให้อ่า ศึกษาครับ ใช่ครับศึกษา อ่าใช่ครับ ใช่ครับ คุณแม่
มีตัวนี้เนี่ย
ครับ ป้องกันครับนี่ป้องกันนะครับ ป้องกันครับ
มีตัวข้างบนเนี่ย
ป้องกันเป็นกะละมังเฉยๆเนาะ
เออ อันนี้เป็นเป็นหลังคาอย่างดีเลยนะ
ครับ ใช่ครับ
ราคายังดีเลยเนาะ
ครับหลังคา
ครับ มีหลังคาให้ด้วยอารมณ์ดีเขาจะออกเช้าเย็นแล้วไข่นะครับปกติเขาจะออกรอบเดียว
อ๋อ ไข่ รอบเดียวนี่ที่
แล้ว
ครับ
แล้วมันก็เย็นด้วยเนาะ
นี่ออกสองรอบ
เขาไม่ได้อยู่
อากาศ
เย็นด้วย
แออัดนะครับ
มันเย็น
เขาก็อยู่แบบนี้ของเขาครับ
หนึ่งไม่ไม่แออัดสองก็เป็นร่มไม้ร่มไผ่อย่างดีเนาะ
ครับสามสิบห้าบาท แล้วก็สามารถเลี้ยงได้ครับ
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเดินกลับนะครับเราไปลงสะพานแล้วก็ไปได้
กลิ่นก็ไม่มีฮะโอ้ที่นี่แปลกมากครับ
แอะ
อืม
ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวมันนะครับเดี๋ยวมันชนรถไถนา
ไก่อารมณ์ดีฮะไก่อารมณ์ดี อยู่ตามต้นไม้นะครับทำ
ใช่ครับคุณพี่ ครับร้านกาแฟนั่นแหละ
รังทำที่อยู่ทำบ้านให้ไก่อยู่แล้วไข่ออกไข่
อ่าไปนี่ไปแล้วก็ไปร้านนู้นครับ ใช่ครับออกเดี๋ยวมันไปติดอ่ารถรถไถ
อืม ไข่ฟักไข่
ครับเดินเดิน
วันละสองรอบโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
สะพานหน่อยครับ ครับ อ่ามั่นคงครับตอนนี้ก็ จะได้อีกสักปีหนึ่งครับได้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 ทำใหม่
ของเฮาก็ใช้ฝีมือ
ครับ
ครับ
แต่ของผมเลี้ยงแบบไก่บ้านนะไก่พันไก่ปล่อยมันก็ซื้อกันกับไก่ตึก
เนาะ โอ้อันนี้เขาเรียกพันพันอะไรนะ
ไปได้นะ ไม่ได้ปลูกของมาทั้งนั้น
ครับ ขออนุญาตคุณผู้ชมเดินชมไปเรื่อยๆนะฮะ
อ่ารอยยิ้ม
วันนี้
พี่ๆก็ชื่นใจนะครับมาท่องเที่ยวโคราช
มีโอกาสมาท่องเที่ยวนะครับก็
จะเลี้ยงจระเข้ครับเนี่ย แต่ไม่เลี้ยงครับเปลี่ยนใจแล้วเพราะว่ามันอันตราย
ครับที่นี่มีอะไรดีเยอะแยะเลยครับที่มีโอกาสได้เข้ามานะครับ
ก็เป็นสะพานไม้ไผ่ที่เราสร้างขึ้นมานะครับ นะมันก็จะ ครับผม
ที่นี่ก็จะเป็นน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ
ครับ ครับ
การน้ำไม่ลำบากครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องจ่ายค่าไฟนะฮะ
อ๋อตะภาพอ่าไม่ใช่ตะภาพครับจะเป็นเต่านาเต่าบัวเต่าญี่ปุ่นเต่า
เป็น
นะเต่าฮับอันนี้เขาก็จะกินอาหารปลาดุก
โอ้โหเต่าเยอะแยะเลยที่นี่โอ้
อ่าเต่างอยต้องสกลนครครับพี่ นะครับ
โอ้โห
อ่ะอันนี้เขาก็จะกินอาหารปลาดุกอ่าเช่นกันกับตรงนี้ครับ
แรงเต่าเลยตัวนี้ครับนี่อืม
ไม่ไม่ลึกครับ อ่า ตาตุ่มตาตุ่มประมาณนั้นครับ
โอ้โห ปลอด
ก็บัวอันนี้มันเป็นอ่า
ปลอดภัยไหมครับเนี่ย
ที่เดิมแล้วมันมีบัวขึ้นมามันก็เลยแพร่ขยายเราถอนออกไปครั้งหนึ่งแล้วพี่
น่าจะปลอดภัยนะ
ครับ ใช่ครับถ้าถ้ามาตอนเย็นๆคนจะเยอะมากบรรยากาศมันดีครับ
หน่อไม้น้ำใช่ไหม
จ้า
โอ้สวยเนาะอืมดูเหมือนข้าวเลยอ่ะ
ใช่ครับก็ถ่ายรูปตรงนี้ครับเขาก็ถ่ายเข้าไปตรงนี้
โอ้
อันนี้เราก็จะเลี้ยงปลานานาชนิดครับปลาน้ำจืด
นั่นก็เป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่
ปลาปลาคาร์ฟก็มีนะครับตรงนี้ใช่ครับเราก็
ใช้ไฟฟ้า
เนาะอันนี้กี่วัตต์ครับเนี่ยประมาณน่าจะ
เลี้ยงครับ ต้องเอาอาหารให้มันตอนเย็น
สามร้อยยี่สิบวัตต์
สามร้อย
ครับมันจะ
ที่บ้านจ้ะ
ยี่สิบวัตต์เอา
ชอบมากินตอนเย็นนะครับ
ที่บ้านก็ใช้สามร้อยยี่สิบวัตต์
ใช้อยู่ ใช้โหลดไฟได้เยอะไหมสามร้อยยี่สิบวัตต์
นี่ครับปลาคาร์ฟสี
สว่างจ้าเลยนะ
ครับใช่
โอ
ถ้าแดดจ้า
แต่ปลาคาร์ฟ
้
ก็โอเค
ตัวใหญ่นี่ครับเขาเขาจะได้ยินเสียงคนเขาจะมาแล้วเพราะว่าเขาเคยกินอาหารตลอดตอนเย็นนะครับ
ใช้ไฟฟ้า
ครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
สุดยอดเลยครับเนี่ย
ครับอันนี้ก็จะเป็นดอก
นะฮะ
อ่า
จุด
ดอกดาวกระจายดอกฟักง้อที่เราปลูกครั้งเดียวครับ
ถ่ายรูปอย่างสวยเลยนะบรรยากาศดีมาก
แต่ใช้ประโยชน์ได้ตลอด เพราะว่าดอกมันร่วงแล้วก็พรวนดินรดน้ำมันก็เกิดนะครับ
นะฮะ
เราไม่ต้องมาปลูกใหม่
ครับสวนไผ่น้ำนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสวนไผ่
ครับนี่ก็เป็นรหัสวิทย์น้ำที่เราสร้างขึ้นมานะครับ โดยใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ อันนี้จำลองขึ้นมา บ่อนี้ก็จะเป็นบ่ออ่าปลาทับทิมนะครับ ที่เราเลี้ยงไว้โตแล้ว ใช่ อันนี้เป็นเพาะพันธุ์ไว้ครับแต่ อ่า ปลาที่เราเลี้ยงปลาทับทิมนะครับ ที่เอาเราลงไว้ครับ อันนั้นก็เราก็เพาะไว้ปลา ปลาน้ำจืดนะครับ หลากหลายชนิดนะครับ อันนี้ก็เป็นปลาทับทิมที่เอามาเลี้ยงไว้ ครับ น้ำตัดกับสีน้ำมันจะสวย นะครับ
รหัสวิทย์น้ำนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเนี่ยฮะ
อ่าส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็น อ่ามีเต่านะครับ เต่าแล้วก็กวางดาวกวางลูซ่าครับ ตอนเย็นก็จะมีเด็กๆมาป้อนอาหารครับ ครับเปิดบริการตลอดนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ถ้าไปสวนสัตว์ก็จะเสียค่าใช้จ่ายนะแต่มาที่นี่ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ครับ ก็เอาไว้จำลองในพื้นที่นาตัวเองได้ครับ ครับ ถ้ามีพื้นที่ไผ่นี่มีประโยชน์มากมายครับ ใช้ได้ตลอดครับ
ครับโอ้โหที่นี่ก็มีที่
อันนี้ไก่ตีนโตใช่ครับ เราเลี้ยงไว้ครับตรงนี้
นั่งเล่น
ครับ นี่ดอกดาวกระจายที่เราไม่ได้ปลูกแล้วก็พรวนดินให้มัน
ก็ทำเป็นคลองเลยนะคุณผู้ชมทำเป็นคลองเลยนะ
เกิดเองครับ
แล้วก็ทำกระท่อม ก็จะเป็นร่มเย็นนะฮะสบายเลยที่พักผ่อน
อ่าครับเชิญเลยครับร้านกาแฟ ผมก็ขอจบการบรรยายแค่นี้ครับ ขอบคุณครับครับ ครับพี่ครับ
สวัสดีครับผม
ครับ ร้อนครับเข้าเข้าไปข้างในก่อนครับ ร้อนอากาศร้อนครับ
อืม ครับขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดให้กำลังใจด้วยนะครับ วันนี้นะครับมาที่ศูนย์สาธิตนะครับ กองทัพภาคสองนะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับคุณผู้ชมครับก็แหล่งสาธิตสวยๆงามๆนะครับ ขอบคุณ
อากาศเดือนหงายครับสบาย
สบายไหมครับเป็นไงบ้างครับวันนี้เดิน
เออสบายครับ อากาศเดือนหงายมาก
อ่าคุณพี่มาไกลด้วย
ครับ จังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ระบัวลำพูครับมาไกล
ครับสื่อสารมวลชนจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผมเจอกันครับผมสาธุสาธุสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
มีแต่เสียงหล่อๆเท่านั้นมาวันนี้นะครับ